Three, two, one. สวัสดีครับทุกคนพบกับน้ำหนึ่งสตอรี่ channel นะครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่มาสองตัวนะครับ
สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่คือ
น้องแมว
แทนแทนแทนไหนไหนน้องแมว
สองตัว
นี่นะทุกคน น้องแมวอายุน่าจะได้ประมาณยี่สิบวันได้นะคะ
มีคนเอามาปล่อยตรงสระน้ำนะครับ
ทุกคน อ่ะอ่ะไหนเอามามุมนี้
อ่ะประวัติประวัติสิ
ประวัติก็คือมีคนเอามันมาปล่อยน้ำนะครับเลยเจ้าของ
โยนทิ้งน้ำ
โยนทิ้งน้ำเลย
ลอยคออยู่
ลอยคอยอยู่แล้ว แล้วก็มีคนไปช่วยมาแล้วก็ก็เอามาให้เรา
คือสองตัวเนี้ย คือสองตัวเนี้ย คือยังไงนะ
คือของตัวนี้ถูกคนใจร้ายคนหนึ่งมาโยน ลงน้ำนะครับ แล้วก็
โยนลงน้ำ
โยนลงน้ำ
โยนลงสระน้ำ
ตัวหนึ่งอยู่ในน้ำอีกตัวหนึ่งคืออยู่บนบกใช่ไหม
เนี่ย
แล้วยังไงต่อลูก
มีคนเห็นเขาก็เลยไปช่วยขึ้นมาหมาเห่าหมาเห่าก่อนเขาว่างั้นแค่นั้นเอง
พอเสร็จแล้วมีคนไปเห็นแล้วเขาก็เอามาให้เรา
เออแล้วพระ
มาให้เราแล้วเราก็เอาเขาไป
ไม่คุยอะไรเลย
แล้วเป็น
โอบโคน่า
มีคนมาช่วยใช่ไหม
มาช่วย
ตายแล้ว
แล้วน้องชื่ออะไรเนี่ย ตั้งชื่อหรือยัง
ตั้งชื่อว่าน้องเบอร์เฟีย เบอร์เฟียเทา
โอ้ยกินนะเนี่ยท้องเอ็กเล็กเลยอ่ะ
ตอนนี้อินให้นมอ่ะขวดขวดนึงอ่ะเลยน้องเอง
ตั้งชื่อว่า
นะฮะ
เนี่ยขวดแค่เนี้ยเต็มขวดเนี่ยสองขวด
ทุกคนดูนะน้อง
อุ้ยละเอียด
คานี่กับโคโน
แต่ถึงน้องฉี่
เป็ดเล่เลยนี่
ออกัสหนึ่งออกัสสองให้หนูตั้งชื่อหน่อย
อ่ะก็อยากตั้งก็ตั้งสิลูก
ออกัสหนึ่ง
เอ้า น้องตัวเล็กมาก
น้องเขามาอยู่
ตอนนี้ขาวหมดก็ชื่อชิโร่
ชิโร่ อันนี้เขา
และตัวนี้
อันนั้น
ชื่อ
อ่ะ
อ่า
ชื่อ ชื่อกระจัง
อ่าโอวัลติน
ไม่ได้
โอวันติน
โหตั้งชื่อทำไมไม่ให้
อ่ะ นม
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโหวตดีกว่าว่าให้ชื่ออะไรดี น้องชื่ออะไรดีนะคะ ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะโหวตกันเลยว่า
สรุปแล้วมีคนดูสองคน
น้องน่าจะชื่ออะไรนะทุกคนน้องดื้อมากแหละตอนเนี้ย คือที่บ้านเนี่ย
มีคน
พอพอมีคนเก็บมาได้ก็เอามาให้ที่บ้านใช่ไหม
ยาย แล้วก็อยู่โรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้ววันนี้เพิ่งออกมานะครับ แล้วยายออยายที่บ้านขับรถมาตอนนั้น
แล้วไงต่ออะเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ยายอีกคนหนึ่ง ตอนนั้นยายอีกคนหนึ่งอยู่หลังบ้าน ผมออกมาก่อนออกมาหน้าบ้าน เพราะว่าอากาศมันร้อน แล้วพอออกมาปั๊บก็มีรถยายอมาปุ๊บ
อ่า
พอมาปุ๊บก็มีกล่องมาปั๊บพอมีกล่องมาปั๊บประตูรถก็เปิดปุ๊บ
อ่ะ
ปุ๊บ แล้วไงต่อ
แล้วก็ยื่นมาปั๊บ
พอเสร็จแล้วก็ยื่นมาปั๊บแล้วหนูก็ได้ยิน
คุยกับกล้องไหม หรือจะคุยกับใคร
ได้ยินเสียงเมียวเมียวเสียงแมวก็เลยเปิดดูแล้วก็อาจารย์อ้า
แล้วพอยายอีทเห็นยายอีทก็ด่าปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ยายอีทยายยายายอีกคนนึงออกมาตกใจ
ยายคนหนึ่งออกมาออกจากหลังบ้านมาตกใจแล้วคนที่เอามาให้วิ่งหนีไปแล้ว
ขับรถไปแล้ว
ขับรถวิ่งขับรถวิ่งหนี
ก็คือยายออเนี่ยขับรถไปแล้วยายอีทมาเห็นตกใจ
ตกใจ
นี่มันเหมือนสั่นๆ
ว่ามันเอาอะไรมาให้อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นลูกแมวสอง ตัว
โอ้เป็นน้องอย่างนี้เลยนะทุกคนตั้งชื่อว่าอะไรด
อุ้ยทำไมทำไมีตัวสั่นตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชิโร่
เขายังขาเขายังสั่นอยู่ไง
อ๋อแล้วจะรอดไหม
ยายอี มันขาดความรัก
ขาเขากินเยอะไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ลูกมัน
เขายังเดินไม่เสถียรเลยเขาเพิ่งมา
เนี่ย
เดี๋ยวเดินไม่เสถียร
แล้วในอีทเนี่ยในอีทจะอดนอนไม่ได้เรื่องของเรื่องคือในอีทจะอดนอนไม่ได้แต่นาออนนะเขานอนดึกใช่ไหม
อินเทอร์เน็ตไม่เสถียร อ่า
นอนแต่
เออ ก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ยเป็นคนดูกลางคืนแล้วกลางวันอีทจะดูแลให้
ดื้อจังเลย โอ้
น้องน่ารักมากเลยนะทุก
เพราะว่า
ย
คน
เดี๋ยวเขาจะต้องกินนมทุกกี่ชั่วโมงอ่ะเหมือนเด็กอ่ะ
สองชั่วโมงกินที
เนี่ยเพิ่งให้กินไปตอนไหนคะตอนเย็นยังไม่หกโมงนะที่เราให้กินอ่ะ
ตอนช่วงเย็น
ใกล้หกโมงหรือยังยัง
ตอนนั้นกะจะ
ตัว
ยัง
ป้อนน้อง
ที่มีสีน้ำตาลบนหัวนี่ชื่ออะไรดี และตัวขาวล้วนๆชื่ออะไรดี
ชื่อ ชื่อ
ให้ทุกคนช่วยกันซูชิ
ชูชิ ชูชิชูชิปลาขาว
มันผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้
น้องชื่อปลา
ผู้หญิงผู้ชาย
เออแล้ว
ขาว
สวัสดีหนูชื่อ
แล้วก็มีแหลมๆด้วยนะ
หนู
หนู
เหมือนใส่
ชื่อ
ชื่อหนูชื่อ
มงกุฎเลยนะ
หนูชื่ออะไรดีคะ
นิกแล้วกัน
หนูอยากชื่อว่า
สมนิกคนหนึ่ง
ไหนเอาน้องสั่นน่ะอย่าอย่าสั่นน้องอย่างนั้น
ชูชิ
เอาน้องมาหันใส่เข้ากล้องดิ อุ้มน้องใส่กล้องหน่อยดิ เป็นเซเลบดีกว่า อ่ะเซเลบเซเลบ
เซเลบแมวน้อย
เซเลบตัวนี้ชื่ออะไร อ่ะไหนดูซิออกัสจับกล้องโชว์ก่อนดี
โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่า
เอาโชว์
โชว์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 
เดี๋ยวมาจะเอาจับกล้องนี่ตัวนี้นะคะ หน้าเหมือนออกัสไหมทุกคน
หน้าเหมือน
น่ารักมากเลย
กลมๆเหมือนกันเลย
หน้ากลมๆเหมือนกันอ่ะอีกหนึ่งตัวสิ
ไปอยู่
อีกหนึ่งตัวชื่ออะไรดี
ต้องไปอยู่ที่ ที่ไอไปอยู่
อ่า ตัวนี้นะทุกคน เอากัดอยู่เฉยๆกัดไม่ต้องเขย่าน้อง
เฮ้อน้องตัวฝันน้องมันจะขวนหนู
อ๋อหนูกลัวมันกอด
อ๋อมันเกาะมันเกาะ
มันจะก่อนหนูเจ็บดิ
แล้วจะจับไหม
ไม่เจ็บหรอกลูกเอาลงไปคราวนี้ละมึง
จะจับไหม ลงไปในไหนกัดเนี่ย โอ
ได้รู้แล้ว
โอโอน้อง
ระวัง
รูขามันมีรูเว้ย
ในรู คืนนี้กัดไม่นอนหรอกถึงใส่เดี๋ยวก็เวียนออกมาเอาไว้ข้างนอกใช่ไหมนะเอสนี่จะเอาไว้ข้างนอก นอกบ้านเลยเหรอหรือนอกห้องนอน
น้องก็ต้องเลี้ยงน้องนะคะน้องเพิ่งกิน
สงสัยกัดเดี๋ยวก็เดินออกมา
แม่กลับมายังแม่กลับยัง
น้องเพิ่งกินนมนมเสร็จนะทุกคน
น่าจะกลับแล้วมั้ง แกบอกว่าแกจะปิด
น้องเพิ่งกินนมเสร็จนะคะ
ท้องใหญ่มาก
สวัสดี สวัสดี หนูโดนเขาทิ้งมานะทุกคนอ้า
น่าสงสารจังเลย
หนูโดนเขาทิ้งม
โอ้ยระวัง
มี
า
มีคนเท่าเท่าได้ยินมาจากยายยาย
ใช่ไหมหนูโดนเขาทิ้งมา
ยายคนไหนไม่รู้ไม่พูดชื่อ
ทำไมหนูเป็นเด็กน่าสงสารอย่างนี
พูดแค่สอง
อ๋อ
มี
้ ใช่ไหมลูกอืม
ได้ยินมาว่ามีคนมีมีคนมีแม่แมวคลอดลูกมา แล้วคนที่เป็นเจ้าของแม่แมวก็เอาลูกมาทิ้ง
แต่หนูก็โชคดีนะอืมหายไวๆนะลูก
เหรอ
แต่หนูก็ไม่รู้นะว่ามาอยู่ที่ป่าน้ำไหนดื้อจังเลยดื้อจัง
มาแข็งแรงนะ แข็งแรงนะลูกแข็งแรงนะคะ
หนูดื้อจังเลย
ขอให้หนูแข็งแรงนะลูกนะ
คืนนี้จะได้หลับไหม
อุ้ยแล้วหางเนี่ยมีสามจุดด้วยนะไอตัวเนี้ย
ใช่เหรอไม่ใช่เปียกเหรอ
อืม
ชื่อกอซิล่าแล้วกัน
สามจุดเออคอซิล่า
ชื่อกอซิล่า กอซิล่าน้อย อันนี้ชิโร่ อันนี้กอชิย่า
เดือนแล้วตั้งชื่อตั้งชื่อมันของจอกันหน่อยสิคือตอนนี้ทุกคนว่าชื่ออะไรน่ารักดีเนี่ยโอ้โห
ชิโร่ อันนี้ชื่อชิ อันนี้ชื่อโร่
ตั้งชื่อได้ ตั้งชื่อได้แบบว่า
อ่ะงั้น งั้นไอ้ตรงที่มีหมีดำอยู่ข้างบนชื่อ ชื่อน้องก๊อตละกัน
ลิงเอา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 
ชื่อกาเฟเว่นเลย
ชื่อก็เซเว่นเหรอ อันนี้ชิโร่ อันนี้ชิล่า
ชีล่า
ลอยน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมอยู่เขาก็เลยไปคว้ามา
โอ้ยโอ้ยดื้อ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 
ในอีน่ะคิดว่าเขาคงวานให้นาออน่ะเอาไปหาหมอ
อ๋อ
เออ อยู่ได้เจ็ดวันแล้วหมอเขาก็โทรบอกมาว่าไปเอามาได้แล้วนะครับแข็งแรงปลอดภัย
โอ้ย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 
จริงเลยเนาะ
แต่ก็รอดไม่รู้ว่าคนไม่รู้ว่าคนไหนนะลอยน้ำป๋อมแปมนะ
สีสวยนะเนี่ยถ้าเป็นแมวที่เขาเพาะพันธุ์เองก็น่าจะราคา
ไม่รู้ว่าคนไหน
น่าสงสารน้องนะคะประวัติน้องน่าสงสารมากนะทุกคน
เกินครึ่งล้านอ่ะ โอ้ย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 
ค่ะเนี่ยไปอยู่โรงเอ่อโรงพยาบาลมาเจ็ดวัน
โอ้ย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 
อยู่โรงพยาบาลมาเจ็ดวันแล้ว แล้วก็คืออาการดีขึ้นเขาก็เลยให้เราไปรับ
ใช่ คือแข็งแรงแล้วเนี่ยร้องไห้แหกปากได้
ตอนนี้น้องกอนดื้อมาก
แหกปาก
สมนิก
ชื่ออะไรนะ
สมดิก
ใน
สมนิก
ในเฟซอะในเฟซในเฟซที่มีหมาขอดูไข่
สมดิกอะไร
หรือกลมดิก
อันนี้ผู้ชาย
ดูดู
น้อง
อันนี้เพศ
นะคะ
กลมดิก
หญิงแน่ๆ
ห้าโมงมันจะขี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยใครอะโอ้
ไม่รู้ต้องสำลงสำลีก็ไม่เห็นมีให้มา
อ่ะอีกตัวหนึ่งไปไหนอะกัสระวังนั่งทับแมว
อยู่นี่น้องเขาออกมาจิกเท้าหนูเนี่ยไง
ไหน อ๋ออ๋อ
ออกมาจาก
จะอื้อเปล่ากัดน้องจะอื้อไหมลูก
อยากควรเอื้อเหรอไม่มีของเล่นให้น้องเลย
อุ้ยตัวมันมาก
อันเนี้ยชื่อน้องน้องน้องมีเงิน
ก็ซิล่า vs คอม
แต่เนี่ยเหมือนกอซิลล่านะในหางสามจุดเนี่ย
อืมก็ซิล่า
หาความ
เอ้าพอตั้งชื่อมีเงินเดินมาหาใหญ่เลย
มันเหมือนหมู
อ่าจะมีเงินมีทองลูก
จะมีเงินมีทอง
ตุ้มเอาตุ้มเอา
หนูตั้งชื่อว่า
มีเงิน
ชื่อว่าอะไรดีอะ
มีเงินกับน้องเต็มบ้าน
บูอายเหรอ ของพี่แป้ง
อ๋อมีเงินเต็มบ้าน
มีเงินกับเต็มบ้าน
โอ้ยโอ้ยเจ็บอืม
เออไม่เป็นไรหรอก
น้องมีเงินเต็มบ้าน
น้องมาหาหนูน้องอยากเล่นกับหนู
นี่น้องน้องไปเล่นกับออกัสนะทุกคน
เริ่มจะชินกินกัดอะสิถ้างั้น
อันนี้ผู้หญิง
จักรจีมันไม่ได้เจ็บหรอกลูกแต่มันจักรจีจิ๊กจิ๊ก
ไหม อยากให้เป็นผู้ชายทั้งหมดน่ะ
ไม่ไม่จี๊ดละมันจะ
จะได้ไม่ลำบากเนาะ
นั่นน่ะมันชินกลิ่นกัดแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาไปชุบ เอ
โอ้ยเจ็บนะ
ได้ดูคลิปไอ้นี้กันบ้างไหม
อันไหนอะ
เบบีอ่ะ
เบบีผู้ชายโอ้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 ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วมันก็ทำตากุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มนะ
แมวลมลามคน
เออ
เอาให้พาดูนี่เหมือนหนังเกย์เลย
เนี่ยไอ้การบอกแมวลวนลามคน
แต่คราวนี้นายอีทดูไปแล้วดูมาว่าแฟนแม่งโคตรสวยเลยผู้หญิงอ่ะไอ้ผู้ชาย มันมีแฟนผู้หญิง
เออ
มีแมวด้วยมีแมวด้วย
อ่ะสวยมาก
กัดเอาน้องมาใส่ไว้
เป็นเชฟ
โอ๊ยเบาๆ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
เอ็งโยนน้องได้ไงอะ
ไม่ได้เยินโอ้น้อง
ขอให้พวกหนูแข็งแรงนะลูกนะ
นี่ไอ้คนเนี้ยเนี่ย
ดื้อกันมากเลย
เนี่ยมันมีแมวด้วยมันมีแมวด้วย มันมีแมวด้วย มันเป็นเชฟ
เอาน้องไว้ในกล่อง
มันเป็นเชฟ
เท่นะจ๊ะ
ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว
แล้วแฟนมันสวยมาก
น้องตัวเล็กก็กลัวเดิน
ตอนแรกนี้คิดว่ามันเป็นตุ๊ด
เออ
มันชอบทำท่าเต้นแบบยั่วยวนเหมือนเหมือนตุ๊ดเลย
เพราะตอนนี้เอสไตล์เกาหลีเต้นกระแดะ
เออ
ผู้ชายเต้นกระแดะกำลังฮิตมาก
น้องดื้อมากน้องดื้อมาก
แล้วก็ทำขนมทำกับข้าวเก่งไงก็เป็นเชฟไง
เออ
ชื่อน้องมีเงินเต็มเป๋า
น้องเป๋าตังเลยสิเรา
เป๋าตัง
ชื่ออันนี้ดีกว่า
แล้วมันตัดผมเองมันด้วยนะ
สีขาว
อ๋อ
เป๋าตุงกับเป๋าตัง
ไม่เอาอ่ะ ไม่
โอ้ลองในดูหัตถาเศรษฐีมันมีชุดหกด้วยเหรอ
ชุดอะไร
ก็ไม่เห็นรู้ว่า
ชื่อถุงเงิน
มีห้าชุดแต่ลูกค้าจะสักชุดหก แล้วคนนี้เขาก็บอกว่าวันนี้มาสักชุดหกต่อไปก็มีแต่ชุดหกชุดหกทั้งนั้นเลย
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งไง
เหมือนไอ้ไข่ต้มเลย
คนที่สาขาท่าเศรษฐีไง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่เป็น
ถุงเงินถุงเงินกับชาติมาเกิดคือแมวที่ก่อนที่เราจะทำคลิปนะครับ
งวดที่แล้ว
แล้วตอนนี้น้องหายสาบสูญนะครับ เหมือนมากเหมือนน้องกลับมาเกิดอ่ะ ตอนนั้นเราก็หาศพจะเอาไปฝังหาไม่เจอเลยนะครับ ชื่อถุงเงิน อันนี้ชื่ออะไรดีไข่ต้ม
ไม่หรอกในอีทหนูว่าบ้านในอีทกว้างแล้วโล่งแล้วคืนนี้กัสจะนอนไหมหรือว่าจะเดินล่องย่องตามออกมา
เดี๋ยวเล่นไป
สวัสดีค่ะเบบีมันชอบมันชอบมันชอบเปิดรายการว่า สวัสดีค่ะเบบี
สวัสดี สวัสดี
จังหวะนี้
สวัสดีมนุษย์
แล้วมันทำตาเนี่ยมันยั่วยวนแบบเหมือนมันเป็นผู้หญิงอ่ะ
หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะหนูจะเป็นเซเลบห้องนี้แล้วนะ
มันทำท่าทางเป็นเด็ก
หนูจะจองช่องนี้แล้ว
หน้าวอใช่ไหมเออ
โอ้ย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 
เวลามันทำกับข้าวอย่างนะมันหั่นหั่นเสร็จอันนี้เหลือเสร็จใช่ไหม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
คว้างทิ้งอย่างเงี้ย
กดไหม
ไลค์กดแชร์ให้ สรุปเราชื่ออะไรเรายังไม่รู้เลย เดี๋ยวให้ทุกคนตั้งมาละกันแล้วเราก็จะเลือกชื่อน่ารักน่ารักนะ
ขอให้ถึงหนึ่งแสนวิวให้ด้วยนะครับ
เอาหนึ่งแสนวิวเลยเหรอคลิปนี้ ประวัติน้องน่าสงสารมากนะทุกคนน้องน่ารักอยู่นะ ทุกคนนะ เดี๋ยวปล่อยให้น้องพักผ่อนแล้วกันนะคะ น้องแข็งแรงอยู่แล้วก็เลยเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้อยากกินข้าวแล้ว
นาก็เลยเอามาไว้บ้านยายอ
ไปกัดก็ไปกินีดิบะหมี่
นั่นไงยายเทไปแล้ว
บ๊ายบาย
จะกินทรงไหน
จะกินตรงไหน
เอากัดปิดคลิปมะ
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่างนั้น.